สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เริ่มแล้วเพื่อไทยสั่งระดมสรรพกำลังของพรรคช่วยประชาชนช่วงโควิดเพื่อไทยสั่งระดมสรรพกำลังของพรรคทั้งสส.ผู้สมัครสส.สก.ช่วยประชาชนช่วงโควิดพร้อมจัด4ทีมทำงานประสานงานระหว่างประชาชนและพรรคและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่พรรคเพื่อไทยนายประเสริฐ จันทรรวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยนายวิชาญ มีนชัยนันท์ประธานภาคกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยตัวแทนสส.กรุงเทพมหานครได้แก่นางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชและนางสุภาพรคงวุฒิปัญญาร่วมกันแถลงข่าวเปิดตัวโครงการพรรคเพื่อไทยปรับองคาพยพเพื่อรับมือวิกฤตโควิด -19 ระดมความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนและสส.ทุกพื้นที่ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดเพื่อให้ปัญหาได้รับการดูแลแก้ไขโดยนายประเสริฐกล่าวว่าภายใต้สถานการณ์เช่นนี้พรรคเพื่อไทยเห็นว่าเป็นปัญหาใหญ่ในการดำเนินชีวิตของพี่น้องประชาชนและเป็นหน้าที่ของทุกฝ่ายที่จะต้องร่วมกันในการแก้ไขวิกฤตครั้งนี้ไม่ใช่หน้าที่ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทั้งนี้ในการดำเนินได้ยึดถือประโยชน์ของประชาชนทุกคนเป็นหลักในสถานการณ์วิกฤตการณ์ของชาวไทยพรรคเพื่อไทยขอร่วมระดมความร่วมมือจากทุกภาคส่วนทั้งทรัพยากรจากภาครัฐภาคเอกชนและร่วมมือกับพี่น้องประชาชนเพื่อให้พ้นวิกฤตนี้ด้วยกันพรรคขอเป็นกำลังใจให้ผู้ปฏิบัติการบริการแนวหน้าทุกกลุ่มพี่น้องประชาชนที่กำลังฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆจนผ่านพ้นวิกฤตนี้ด้วยกัน ทั้งนี้ในการดำเนินการพรรคแบ่งส่วนการทำงานออกเป็น4ทีมดังนี้ 1. ทีมกองหน้าหมายถึงทีมพื้นที่ซึ่งประกอบด้วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกสภาเขตกรุงเทพมหานครสมาชิกพรรคทีมคิดเพื่อไทยในทุกพื้นที่ให้คำแนะนำการสนับสนุนการช่วยเหลือด้านต่างๆต่อพี่น้องประชาชน 2. ทีมกองกลางหมายถึงทีมสนับสนุนการระดมทรัพยากรในการทำงานจัดหาเครื่องมืออุปกรณ์สิ่งที่จำเป็นอาทิหน้ากากอนามัยเจลแอลกอฮอล์การพ่นยาน้ำยาพ่นฆ่าเชื้อเป็นต้นเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน 3. ทีมประชาสัมพันธ์หมายถึงการเตรียมการจัดทำคู่มือป้องกันโควิดเพื่อสร้างความเข้าใจอันถูกต้องให้กับประชาชนการใช้รถโมบายเพื่อประชาสัมพันธ์เพื่อสื่อสารสร้างความรู้ให้กับประชาชน และ 4 ทีมนโยบาย หมายถึงการรวบรวมข้อมูลที่ได้รับมาจากทุกภาคส่วนมาวิเคราะห์เพื่อเสนอแนวทางในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น โดยพรรคเพื่อไทยจะเป็นตัวกลางในการประสานความร่วมมือสสทั่วประเทศว่าที่ผู้สมัครสกให้ความช่วยเหลือประชาชนจากโควิด -19 เราจะร่วมฝ่าพ้นวิกฤตไปด้วยกันและให้คนไทยทุกคนผ่านพ้นวิกฤตได้อย่างปลอดภัย ด้านนายวิชาญกล่าวว่าจากนโยบายที่พรรคเพื่อไทยมีนี้ทางภาคกรุงเทพมหานครได้จัดเตรียมวิธีการช่วยเหลือในวิธีต่างๆทั้ง 50 เขตโดยเราได้เริ่มดำเนินการมาเรื่อยๆตั้งแต่เฟสแรกเมื่อปีที่แล้วครั้งนี้เป็นรอบที่ 3 และวิกฤตกว่า 2 รอบที่ผ่านมาภาคกรุงเทพมหานครจึงมีการเตรียมความพร้อมต่อจากพรรคโดยนอกจากลงพื้นที่พบปะพี่น้องประชาชนแล้วเรายังมีการเตรียมอุปกรณ์ป้องกันเช่นแมสเจลแอลกอฮอล์และหากพบกรณีมีผู้ป่วยพบเชื้อแต่ยังไม่ได้รับการส่งต่อสู่กระบวนการรักษาก็จะมีการเตรียมอาหารและมาตรการช่วยเหลือเบื้องต้นนอกจากนี้ทางพรรคเพื่อไทยยังได้จัดทำคู่มือเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดทั้งหมดซึ่งมีให้ดาวน์โหลดผ่านรูปแบบแอปพลิเคชันด้วยทั้งเรายังเป็นตัวแทนเชื่อมต่อระหว่างประชาชนที่เดือดร้อนกับมูลนิธิต่างๆในการช่วยเหลือผู้ป่วยและประชาชนด้วยนี่คือการทำงานของกองหน้าพรรคเพื่อไทย ขณะที่นางสาวธีรรัตน์กล่าวว่าตนได้ลงพื้นที่และรับรู้สถานการณ์ที่แท้จริงบางพื้นที่มีเตียงแต่ระบบคัดกรองผู้ป่วยเข้ามารับการรักษาล่าช้าเป็นเหตุให้มีผู้ป่วยติดต่อว่าไม่มีเตียงเข้ามาจำนวนมากดังนั้นเป็นหน้าที่ของเราที่ต้องช่วยกันทำให้ผู้ป่วยได้เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลอย่างทันท่วงทีเราต้องทำงานร่วมกันอย่างบูรณาการกับทุกกระทรวงไม่ใช่โยนภาระให้กระทรวงสาธารณสุขเท่านั้นและตนขอใช้โอกาสนี้แจ้งให้พี่น้องกรุงเทพมหานครทราบว่าการทำงานในกรุงเทพมหานครจะแตกต่างจากพื้นที่ต่างจังหวัดคือเราไม่ต้องแจ้งไทม์ไลน์ได้ดังนั้นหากผู้ป่วยไปที่ใดสาธารณสุขจะเป็นผู้แจ้งบุคคลที่ใกล้ชิดเองตนจึงอยากให้ข้อมูลเหล่านี้ไปถึงประชาชนอย่างถูกต้องและรวดเร็วโดยเราอาสาเป็นช่องทางหนึ่งในการกระจายข้อมูลต่างๆเหล่านี้ช่วย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนสุดสัปดาห์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ